เอาละครัชวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ใน Server Mineplex ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Games วันนี้อยู่กับเกม
<laughs> เกม
อยู่กับคัชชานะ Casting Game เอาตบมือดิอยู่อะไร
ครับ
มือโอเควันนี้อยู่ในด้านอะไร Kingdom วะเดี๋ยวเนี่ยก็อะไรวะคัชชา
ชัตเตอร์
Shattered Kingdom ดูดเฮ้ยนี่วิธีการเอาดาบเอาไงนะคลิกขวาตรงไหนคัชชา
นั่นแหละครับคลิกขวา
เอาดาบในกล่องเอาไงนะ
คลิกขวา
จริงเหรอ
แล้วไง แล้วเอาดาบในกล่องไหนครับผมงง เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมึงอะ
บังตบกระโหลกบัง
เดี๋ยวกูทุบก็ชักไปก่อนนะมีดาบปะ
ไปครับไปนะผมไม่มี ลูกอมอร่อยนะเนี่ย
ใช้ได้อยู่เลยอะ
ใช่ใช้ได้ใช้ได้ มีตัวอะไรตามหลังมาไหมนบ
กระชาวิ่งไปไกลๆที่สุดไกลๆที่สุดอย่า
โอเค เฮ้ยจริงๆมันเอาได้นะ
เอาเหรอ
แน่นอนโอ้โหมีดาบด้วยคุณซีทำไมจะไม่เอา
ข้างหลังคุณน่ะข้างหลังคุณน่ะ
เฮ้ยคุณไม่ต้องกลัว
เฮ้ยอย่า
ทำไมอ่ะอุ้ยเขามี doggy style ตายเลยอ่ะ ไปครับคุณซี
โอ้ยโอ้ยคชาวิ่งมาคชาวิ่ง
เฮ้ยคุณซี ผมมีดาบเหล็ก2อันไม่ใช่ดาบเหล็กดาบ
ตามหินเนาะ
หิน
เฮ้ยคชาวิ่งมาก่อนคชาวิ่งมาก่อนผมขอเชือกคนนี้ก่อน
จัว
ผมขอจ้วงเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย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 
โจ เฮ้ยได้ไหมไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ไม่ได้เดี๋ยวผม
อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้เว้ยจังหวะนี้ไม่ได้นะจังหวะนี้ไม่ได้จังหวะนี้ไม่ได้ backstab
ที่แตกโอ้โห
โอ้สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้นะฮะไม่ได้หรอกครับเราต้องเล่นเป็นเกมนะฮะเฮ้ยคชาด้านหลังมีคนหนึ่งอะ
ตัว นะครับไม่เห็น นบนี่ไหนครับ
ไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
เฮ้ยฟาร์มเลยฟาร์มเลยคชาฟาร์มเลย
โอเค โอ้เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง
ไหวเปล่า
สกายเขาผมว่าเขายังไม่มีอะไรเลยว่ะอะไรเนี่ย
โอเคคชาไหวก็ดีละ
ถ้าแม่งขี้โกงเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ไหวเปล่า
อ๋อมันหนีไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยคชา
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคชา
เนี่ย
ไม่มีอะไร
โอ้ YouTube ครับผม
เฮ้ยผมมีนี่คุณอยู่นี่คุณเดี๋ยวคชาหลังมึงอะ
เดี๋ยวนะหลังผมเหรอ มา
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คชานี่ไหนคุณอยู่ไหนวะ
อ้าว ฮะผมอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะผมกำลังจะหาของเลย ไหนคุณอยู่ไหนตอนนี้ เห็นคุณ
ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาดักตีโคตรสวนหน้าเลยแล้วก็ชายอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว ฮะผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ไหน
คุณอยู่ไหน
ไหนคุณอยู่ไหน
<laughs> โอเคงั้นไปเจอกันตรงหน้า นั้นดีกว่าผมมันจะได้หากันง่าย
คุณอยู่ตรงไหนอยู่ตรงสะพานปะ
เออหลังคุณอ่ะ
เฮ้ยคชา
ผมก็
นี่เร็วนี่เร็วรีบใส่รีบใส่เร็วรีบใส่มาสองตัวนู่นรีบใส่
โอ้ยใส่โอเคกางเกงผมไม่มีว่ะ เดี๋ยวว่า2ตัว
เฮ้ยไปเลยไปเลย
เอาตายห่า
เฮ้ยมีบ็อกเซอร์อยู่ไม่ต้องกลัวเฮ้ยมีตรงไปเลยคชาตรงไปเลย
บ็อกเซอร์จะช่วยอะไรกูได้ครับ
บ็อกเซอร์เดี๋ยวโชว์แสงเลยคชาเดี๋ยววิ่งไปปุ๊บดูดเลยนะดูดปุ๊บผมวิ่ง ulti เลยไม่ต้องห่วง
โอ้อันติโดนผมเนี่ยแหละสองตอนนั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคชาอุ้ยมันดับไม้มันดับไม้มันดับไม้คชา
อุ้ยแหลก
คชาดักดักดักคชาดัก
อุ้ยแป๊บนึง เมาส์แม่งโดนสาย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
เนี่ยดักเดี๋ยวผมไป <laughs>
ดักพี่นั่นมันอ้อม ไม่จะไปอ้อมมัน
เฮ้ยไหวไอ้สองตัวนี้มันบวกกันอยู่ครับชิว
เฮ้ย ชิวๆเดี๋ยวขอรับหน่อยแล้วกัน
ได้เอาบวก
พระเจ้าวิ่งอติ
โอ้
อ๋อ
แม่งหมุนเลย
แม่งดูดกูเข้าไปด้วย
กู นึกว่า กูอยู่ในทอร์นาโดไอ้บ้า
แม่งดูดกูเข้าไปด้วยเดี๋ยวมันแหงนคอเลยกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กางเกงไม่มีพวกนี้โจรกางเกงมากครับ
เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าแม่งอย่างฟินไอ้เหี้ย มึงดูดิอ๋อ ไอ้เหี้ยหน้าเฮ้ยข้าเช้ามีรองเท้าเหล็ก
โอ้ my god
สามคู่
เฮ้ยอ๋อรองเท้าเหล็กผมมีแล้ว
สามคู่ไอ้เหี้ยอย่างเยอะอะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเอาคือตัวคุณเมียอ่ะหมวก
โอเค
นี่ผมมีเข็มทิศคุณเอาเข็มทิศไป
เฮ้ยโอ้โหกูมี3อัน
<laughs>
ดาบเหล็กดาบหินอีก5เล่ม
เออดาบหินผมมีเยอะมากๆอ่ะ
โอเค นะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ supply drop นะฮะ
สะพายดอกบ่ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เอา
ไป เฮ้ยเหลือกางเกงอ่ะกางเกงยีนผมอ่ะตาลีอ่ะยังไม่เห็นเลย
เกงยีนกูย้อมให้อะ
เออทุย
เดี๋ยวผมย้อมให้
นะกางเกง มา
ระวังด้วยนะระวังด้วย be careful be careful
นบ ตอนนี้ไม่มีอะไร กินมันบดก่อน อร่อย แป๊บนึงเชสวิล รีฟิลโอเค โอ้ยเจอคน
เฮ้ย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 ไหนคชา
ตรงไล่อะ เนี่ย เจอแล้วมันคือมันไม่มีอะไรผม เราถามว่าเราสู้มันได้ไหมชิวๆแต่ตอนนี้
ชิวๆไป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 
supply drop ผมอยู่นู่นอ่ะ ไปเลยครับคุณสิ
เฮ้ยปุ๊บผมกด ulti เลยนะ
ได้ ulti ปุ๊บมันจะดูดคุณมาเนี่ยมันจะดูด
เฮ้ยอีก80กว่าบล็อก นั่งขวา
ผมเนี่ยมั้ง
มัน80กว่า <laughs> มันอยู่
อุ้ยนู่น
2-3บล็อก ไปไหน
มันเข้าไปในบ้านแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาเลย วิ่งเข้าประตูตีแมวเลย
โอ้แล้วทุ่ง
อุ้ย iron sword เดี๋ยว
โอ้แม่ง มันมีสองว่ะ
กระชาดูด กระชา
เดี๋ยว โอ้ย
เออ
โอ้ยกูจะตายหง
คชาโอเคโอเค
โอเค
โอเคเยี่ยมคชาดูคชาดูของเร็วรีพิวรีพิวรีพิว <laughs> มึงจะตื่นเต้นทำไมวะ
เดี๋ยว จะเล่นกับมะเขือเลย
เฮ้ยคชาเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
กางเกงเหล็กอะเออ
ผมเจอกางเกงเฮียผมเพิ่งทิ้งไปตะกี้
เอามึงจะทิ้งทำไมคุณจะทิ้งทำไมของจะ refill แล้ว
โอเค
โอเค เดี๋ยว ผมหายีนผมก่อน
ไหนกางเกงคุณยังไม่มีนี่ว่ะ
เฮ้ยนี่ โอ้ยนี่ตัวไม่มีแต่ขยะว่ะ เฮ้ยดาบเจ็ดแค่
เฮ้ยชุดเกราะ เหล็กเขามีนะคุณเอาเลย
จริงเหรอ
ตอนนี้ผมมี กางเกงยีนผมแล้วไม่ต้องห่วง
<laughs> นี่ผมจะใส่ยีนอีกแล้วเฮ้ยมันเหนื่อย5ตัวว่ะ
5ตัวโอ้ยชิวๆ
โอ้โห
ไม่ชิวอ่ะ
ผมเหลือกางเกงตอนนี้เหลือกางเกงเฮ้ยผมว่าเอาคุณเป็นฟูดีกว่าไหม
Full อะไร full metal
ออคลิส
โอ้ยไม่
เฮ้ยคุณต้องเป็นฟูคุณต้องเป็นฟู
ครับผม เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้เหรอโอเค
นั่น เพราะว่าผมยังไงของผมก็เต็มอยู่ดีเอา
ไป
ไป
หนึ่งนะหนึ่ง
ครับผม
อีก77บล็อกด้านหน้าคชา
77บล็อกนั้นโอเค
ฮึบโอเค
เอา คุณกระโดดเข้ามาเดี๋ยว77บล็อก
นี่ 70เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้ว แล้วมันก็บอก hack
เฮ้ยเดี๋ยวขอ
bitch
เฮ้ยขอ
นายผม
เฮ้ยคชาลงบนดูดได้ไหม
นี่เฮ้ยผมว่าผมทำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมกระโดดไม่ได้
เฮ้ยโอ้ยมันไปฝั่งนู้นคชาไม่ต้องห่วงนี่ผมโหดมาก นี่คชา
ใช่พวกเราโหดมากไม่ต้องกลัว
นี่คชาขึ้นมา
ไม่เป็นไรผมขึ้นบันไดเอาสะดวก
โอ้โหสะดวกสบาย
เหี้ยขึ้นช้าชิบหายเลย
สะดวกสบายแล้วมันอยู่ไหนวะ
อะเดี๋ยวผมไปเจอนะ
นี่ผมรู้สึกไม่แอบอยู่ฝั่งนี้
เจอละ
เจอยัง
ผมเจอมาละคือมันออกนอกเขตไม่ได้ครับไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวใครตายฝั่งนี้วะ
แป๊บนึงตะกี้เห็น เอ้
ไหนฟักอยู่
ตะกี้เห็นมันวนอยู่ตรงนี้อยู่นะ
อีก100กว่าบล็อกอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวมันตายแล้วเหรอ
แล้ว นี่ รู้สึกมันกดออกไปแล้ว
โอเค100กว่าบล็อกฝั่งนู้นหน่อยคชานี่ตามผมมา เนี่ยตรงไปเนี่ยเจอ100กว่าบล็อกแล้วอีก100กว่าบล็อก
กดบล็อกเลยเหรอ โหเยอะดี
100 กว่า
นี่ผมต้องกดวิ่งก่อน ผมมีปัญหากับการวิ่งมากเกมนี้
ทำไมอะ
เพราะว่ามันจะกระตุกกระตุกผม
เอาเว้ย
กด control เอามันก็ยังไม่หาย
เอาเว้ยคชา
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวกูออกไม่ได้ <laughs> ใจเย็นคุณตี
เดี๋ยวนะ
มา
เดี๋ยวโอ้โห deathmatch จะเริ่ม16วิแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ภายใน15วิเราต้องรีบตุ๋ยมันนะผม
เฮ้ยเอาตุ๋ยก่อนติบตุ๋ยก่อน10วิแล้ว9 8 7 6
8 เดี๋ยวนะ
5 4
ไม่ได้
3 2 1
เฮ้ยเดี๋ยวคือผมใช้ดูดไม่ได้เอาช่าง
เอาโห บาเลียเลยอะโอ้โห
คุณซีเราจะไปจัดการตัวไหนก่อนดีครับผมกินเนื้อก่อน
เอ้ยผมว่าตัวขวาคุณก่อนเพราะว่าดาบมันแรงมากระดาบไม้นี่ไร้สาระกระชาวิ่งไปดูดเลย
โอเค งั้น ดูดเลยใช่ไหม
วิ่งไปดูดเลย ดูด
ดูดโอเคโอ้โห ดูดปุ๊บกูมึน โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวคุณจัดการตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการ
เฮ้ยเลือดอยู่เท่าไหร่อ่ะ
นะ เลือด ผมหรือเลือดมัน
เลือดคุณอ่ะ
เลือดแล้วผมโอ้โห
เฮ้ยระวังระวัง
เพิ่งลดไปแค่2หลอด
โอเค ผมเคลียร์ตัวนี้เอ้ยผมว่าแม่งเอาตัวเดียวกันก่อนกระชาตอนนี้เรียง
ลิเอ้ยเดี๋ยวตายห่านะ
เฮ้ยกระชา ผมเอง
ได้
ตัวนี้ผมเอง
เฮ้ยมันมีหมาคุณซีมันมีหมา
โอ้โหมันได้ damage กูเท่าไหร่เองเนี่ย
เฮ้ยดูด
โอ้โหแม่งดูดกูคชามาหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงดิรอไอ้ skill ก่อนเดี๋ยว
เอา skill ด้วยเอาไม่ได้หรอกคชา
มาโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว skill เล็ก10 วิ ใจเย็น ใส่หน้าโอ้ย โอ้ยเอาเหรอโอ้ย ยอม นะ
อุ้ยไม่มี skill เหมือนใกล้เลย
โอ้ยเดี๋ยวคือเขาลำวง แห่นาค แถวบ้านกู
โอเคนะขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ครับ